เมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะ ผมไม่ได้อยู่ผมติดประชุม ประจำเดือนที่จังหวัดนะแต่ก็ รับรู้ตลอดฮะโทรมาถามท่าน ปลัดวรวิทย์ กับท่านอาวุโสตลอดปรากฏว่า เราได้เยอะนะครับต้องขอบคุณทาง ผู้นำมากๆเลยนะครับ สมแล้วที่เราเตรียมการเรื่องนี้ดีนะ ได้ผู้บริจาคทั้งหมด 567 คนครับตัวเลขสวยนะครับเหมาะกับวันนี้นะฮะวันที่ ตัวเลขสวย มา 688ฮะแต่ไม่ผ่านคัดกรอง121 คนใช่ไหมครับ ถือว่าเยอะนะครับ ผมเคย เล่าให้ฟังแล้วว่า มันอยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับเราขอเลื่อนปรากฏว่าคุณนายผู้ว่าไม่ยอมให้ผมเลื่อน บอกว่าเลือด ช่วงนี้ขาดทางโรงพยาบาลทราบดีใช่ไหมเลือดขาดนะ การผ่าตัดรายใหญ่นะหมอนัดเลือด ที่จริงหมอไม่ใช่มีคิวนะไม่ได้ติดนัดนะแต่เลือด ไม่พร้อมก็เลยต้องนัดคนไข้ออกไปเรื่อยๆหลายเดือนบางคนนะ ยิ่งช่วงนี้จะเข้าสงกรานต์นะครับ ต้องสต็อกเลือดไว้เยอะนะเพราะว่ามันใกล้สงกรานต์ใกล้วันแข่งนะ คุณนายผู้ว่าก็เลยไม่ยอมให้ผมเลื่อน ผมก็เลยไปประชุมกับผู้นำนะทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนายก มาหารือกัน กลุ่มผู้นำสตรีด้วยครับ กล่าวว่าจะได้ครับ 2,000 ได้มา 500 กว่าเกือบ 600เลยโอ้สุดยอดแล้วครับนะครับ เราเป็น อำเภอขนาดกลางนะ แต่ยอดผู้บริจาคโลหิตของเราขนาดนี้เราเป็นระดับหนึ่งนะครับนะ เราได้เยอะนะครับ ทางกาชาดเขาก็ฝาก ชมมาครับว่าระบบของเราไหลลื่นนะคือไม่ต้องรอนานแล้วก็จัดระบบดี โดย ทางกาชาดก็เตรียมมาเยอะนะครับ ประมาณเกือบ50 กว่าเตียงครับตอนนั้นนะ ทำให้ทุกอย่างไหลลื่นส่วน คนจัดระบบคิวก็ได้นักเรียนจาก อมตะวิทยามาดูแลให้นะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบ เหมือนเครื่องยนต์นะ พอสตาร์ทปุ๊บกลไกมันหมุนมัน run ไปเลยรู้สึกว่าภาพออกมาดีนะครับ เราจะรักษาแต้มนี้ไว้ตลอดนะครับ ครับต่อไปครับเรื่อง เช่าเหรียญที่ระลึก ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะครับคืออย่างนี้ฮะ ตอนที่เรา